เลี่ยม บุตรจันทา หนึ่งในเกษตรกรผู้พลิกชีวิตจากคำบางคำของผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิม แม้ว่าในวันแรกที่เขาย่างก้าวเข้าร่วมฟังบรรยายนั้น ตัวเขาเองไม่คิดแม้เพียงนิดว่าสิ่งที่ได้ฟังมานั้นจะได้ผลจริงเมื่อนำมาปฏิบัติ
ตั้งแต่เกิดมาก็ ทำงานเป็นก็ ปลูกแต่มันแล้วก็เกิดแต่ปัญหา ปัญหาที่สาหัสชะกันสำหรับผมก็คือปัญหาหนี้ ช่วงที่ไปสัมมนาเนี่ยก็ได้ไปยินได้ยินได้ฟังไปฟังผู้ใหญ่วิบูลย์เล่าประสบการณ์ให้ฟัง หลังจากที่ท่านเล่าประสบการณ์จบแล้วท่านก็บอกว่าเกษตรกรเนี่ยโง่ไม่รู้จักตัวเอง นี่เราก็เถียงแกในใจนะทำไมเราจะไม่รู้จักตัวเองเราก็คือนายเลี่ยมสามวันเมาสี่วันเมาเมียด่า แต่แกก็บอกว่า มันต้องรู้จักตัวเองวิธีรู้จักตัวเองก็แค่ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเยอะแยะมากมายแค่กลับไปลองบันทึกข้อมูลรายจ่ายดู ผมก็มาทำแค่นี้ครับ
การทำบัญชีครัวเรือนเปลี่ยนชีวิตของชายคนหนึ่งที่สำมะเลเทเมา มีหนี้สินล้นพ้นตัวให้กลายเป็นเลี่ยมบุตรจันทาในวันนี้ นอกจากนั้นพ่อเลี่ยมยังได้ชักชวนชาวบ้านมาร่วมกันทำบัญชีครัวเรือน
ให้แต่ละคนคุยเรื่องปัญหาเลยอย่างอื่นไม่ต้องคุย ครอบครัวใครมีปัญหาอะไรให้คุยมาสุดท้ายก็สรุปร่วมกันก็คือปัญหาไม่ต่างกันเลยคือปัญหาเรื่องหนี้ ปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวคล้ายๆกับที่ผมเป็นนะเพราะนั้นเอ๊ะทำยังไงให้คนเหล่านี้ได้คิดได้ก็เลยทำเรื่องเรื่องเงิน นะทำเรื่องออมทรัพย์ เราจะมีการออมทรัพย์กันนะฮะโดย ต่ำสุดหนึ่งสิบบาท แล้วสูงสุดร้อยบาทสิบบาทยี่สิบบาทได้หมดเลยแต่ไม่ให้เกินร้อยบาทและให้ไปต่ำกว่าสิบบาท นะฮะก็เลยเกิดกิจกรรมกลุ่มออมทรัพย์เริ่มต้นที่เงินประมาณ สามพันสองร้อย ปัจจุบันก็มีประมาณสองล้านเศษอย่างเงี้ยออมทรัพย์เนี่ยทำเรื่องสวัสดิการ กำไรที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วเราทำเรื่องสวัสดิการนะแต่ว่าต้องต้องแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งเอาไปปันผลให้กับสมาชิกอีกครึ่งหนึ่งเรามาทำเรื่องกองทุนสวัสดิการเกิดแก่เจ็บตาย นะมันก็แก้ปัญหาในระดับหนึ่ง
วันนี้ชาวชุมชนบ้านนาอีสาน เป็นหนึ่งในชุมชนที่เข้มแข็ง เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอีกหลากหลาย จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ คือการจดบัญชีครัวเรือน บัญชีครัวเรือนอาจเป็นเหมือนกระดาษแผ่นเดียวในความหมายของคนทั่วไป แต่แท้ที่จริงแล้ว บัญชีครัวเรือนสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน แต่ละบาท แต่ละสตางค์ที่สูญไปกับค่าใช้จ่ายที่ไม่เคยนำมาใคร่ครวญ บัญชีครัวเรือนจะแสดงให้เห็นความจริงของแบบแผนการใช้เงิน สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ผ่านเลยไป มหัศจรรย์ของตัวเลขบนแผ่นกระดาษที่พลิกชีวิตชายผู้นี้จากหน้ามือเป็นหลังมือ